สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นแก้วน้ำใบนี้ไหม เดี๋ยวพี่จะกระโดดลงไป คอยดูนะ เฮ้ยทุกคนพี่เข้ามาอยู่ในแก้วน้ำแล้ว แต่ออกไม่ได้ทำยังไงดีเนี่ย และนี่คือเบื้องหลังของคลิปกระโดดลงไปในน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่ทำยังไง ถ่ายวิดีโอทั้งหมด 3 ฉาก ฉากที่ 1 ให้เรายืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็กระโดดลงมา ฉากที่ 2 เอาก้อนหินโยนลงแก้วน้ำและฉากที่ 3ทำท่าว่าเราอยู่ในแก้วน้ำนั้นนะคะ จากนั้นเข้า app CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 1 ลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เราเลื่อนแถบวิดีโอ ไปตอนที่เรากำลังจะกระโดดถึงพื้น จากนั้นให้กดที่แบ่งแยก แล้วกดคลิปด้านหลังส่วนที่เหลือทิ้งออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วกดบวกด้านขวามือ ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 2 ฉากที่เราโยนก้อนหินลงมาได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เราเลื่อนแถบวิดีโอไปตอนที่ก้อนหินตกใส่แก้ว แล้วกดที่แบ่งแยก จากนั้นลบคลิปด้านหน้าทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปกดที่ Overlay กดบวก Overlay ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 3 ลงมาได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มลงมาแล้วกดลบพื้นหลัง จากนั้นขยับตัวเราไปตรงบนแก้ว แล้วกดบวกเครื่องหมายเพชร เสร็จแล้วลากตัวเราลงมาแล้วขยับตัวเราให้เล็กลงค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ